สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Red Dead Redemption สอง หรือแดนทรชนคนชำระบาป สอง นั่นเองนะครับ อยู่กับกระผม AmFatMan นะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ใน อี พี ที่ ห้า แล้วนะ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มีการทำ quest ของโฮเซ่ไปนะครับ ก็คือตอนนี้มันสามารถปลดล็อกการขายม้าได้และการซื้อม้าการขายม้าแล้วก็ผมสามารถที่จะทำความสะอาดม้าได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ซื้อม้ามาใหม่ด้วยแล้วนะตัวหนึ่ง ส่วนตัวสีดำที่อยู่ในค่ายตอนแรกเนี่ยก็นำไปฝากไว้ที่โรงม้านะครับ ได้ทำ quest ของโฮเซ่ไปแล้วก็ได้ล่าหมีด้วยนะ ได้ได้หมีมานะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้หนังหมีที่ผมหามาได้เนี่ย มันจะต้องเอาไปขายที่ไหนนะ เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงนะ หนังหมีน่าจะยังอยู่ นี่ฮะ หนังหมียังอยู่อยู่เลยนี่เห็นไหม นี่ครับ ยังอยู่กับที่เลย ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ที่ไหนดีอ่ะ มันไม่มีที่เก็บของหรือถ้าใครทราบนะครับ พอที่จะทราบเนี่ยว่าสามารถนำไปขายหรือว่านำไปเก็บที่ไหนได้ก็บอกผมหน่อยนะ เพราะผมก็ยังไม่ค่อยรู้เหมือนกัน หนังหมี อันนี้เป็นของที่อยู่ในตัวผม อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับ เพื่อที่จะเร่งเวลาให้ไปถึงตอนเช้า แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำภารกิจด้วยกัน โอเค มานอนกันเถอะเรา เหนื่อยมาทั้งวันแล้วครับ นอนไปเลยแปดชั่วโมงอ่ะ อืม ได้เวลาที่อาเธอร์จะนอน โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน เอาละ เวลาตอนเช้าแบบนี้ เอาครับ ไป เราก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ quest กันเลยดีกว่านะ ตอนนี้เนี่ยผมจะทำ quest อะไรดีล่ะ quest ที่ต่อเนื่องตอนที่เราเข้าเมืองวาเลนไทน์ไปก็จะเป็นฮาเวียร์เอสเควล่าตรงนี้ เราต้องมาทางนี้นะครับ กับ quest เอ่อ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทำ quest ในส่วนของแคมป์ของผมก่อนแล้วกันนะ มีของใครบ้าง ลีโอโปสตราโอเค เดี๋ยวผมไปทำ quest ของลุงคนนี้แหละ ไอ้ quest ตัวเคเนี่ยจะเป็นของตัวนักโทษที่เราจับมาได้ตอนแรกนะครับ ไป เราไปหาคุณสปราวกันนะ ดูซิว่าเขาจะมี quest อะไรให้เราทำนะครับผม มอร์แกน
Herr Morgan.
Mister Strauss?
มอร์แกน คุณสตราว
You busy, my friend?
ยุ่งอยู่ไหมเพื่อน มา ไม่ยุ่งหรอก ผมมาหาคุณโดยตรงเลย
Why?
คุยหน่อย
I'll cut you in.
Loaning? Already?
ปล่อยเงินกู้ อีกแล้วเหรอ
You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but
คุณก็รู้ว่าเป็นไงผู้คนมัก ยินดีที่หยิบยืมจากคนอย่างผม แต่ว่าคน
more enthusiastic paying back to someone like you.
ส่วนใหญ่มักจะกระตือรือร้นที่จะ จ่ายคืนให้คนอย่างคุณ
Of course. Who are they?
แน่ละ มีใครบ้างอะ
Hmm, let me see.
เอาผมดูก่อนนะ
A Chick Matthews works at Guthrie Farm.
ชิคแพททิวทำงานที่ฟาร์มกัตทรี
He's a hand, I believe.
น่าจะเป็นลูกมือในฟาร์มคิดว่านะ
Mister Roble, the small holder at Painted Sky,
คุณโบรเบล กระท่อมเล็กๆที่เพนสกาย
runs the operations there.
ทำธุรกิจส่วนตัวย่ำแย่นะ
Bad. Miss Lily Millet is a ranch maid up
คุณ ลิลลี่มิลเลต เป็นสาวรับใช้ที่
at Emerald Ranch.
And here was me believing Dutch blustered about us helping folk.
Emerald Ranch ผมนึกว่าดัต พยายามที่ช่วย เหลือผู้คนไม่ใช่เหรอ
It's legal work, Mister Morgan.
มันก็ เป็นงานถูกกฎหมายนะ คุณมอร์แกน
Debtors belong in prison.
ลูกหนี้แบบนี้ต้อง ติดคุกอยู่แล้ว
We are doing them a favor.
เราแค่ยินดีช่วยเหลือ
I'll make sure they see it in them terms.
ก็ได้ ผมจะไปเตือนความจำว่าพวกเขาต
Put the debts in the deed box and try not to kill them.
กลงอะไร ไว้บ้าง
It's very bad for business.
โอเคครับ ไม่ให้ฆ่านะ เก็บหนี้จากลูกหนี้นะครับผม โอเค quest ก็คือว่าคุณเซาเนี่ยให้เราไปเก็บหนี้นะครับ จากบรรดาลูกหนี้ที่เขาได้แจ้งไว้ โอ้โห กี่จุดเนี่ย ไม่รู้ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปตามจุดนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ไปเลย คุณบอเบล อันดับแรกไปหาคุณบอเบลก่อน ไปครับ ไปมาเรา ไปตอนนี้ในแคมป์เราก็มีบางอย่างที่ปลดล็อกไปแล้วนะ บางอย่างก็ยังไม่ปลดล็อกนะ สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าครับ ส่วนหมีเนี่ย ผมจะเอายังไงเนี่ย ไม่รู้จะเอาไปขายตรงไหนได้บ้างนะครับ เราค่อยว่ากันแล้วกัน มันก็ไม่เน่าด้วยนะ มันไม่มีแมลงวันมาตอมอ่ะ ก็ลองลองใส่ไว้งี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปหาจุด quest แรกที่เราไปนะครับ เลยงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปนะครับ อาจจะไปเจอเหตุการณ์ระหว่างทางก็ค่อยไปหยุดกันตรงนั้นแล้วกัน แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็เดี๋ยวไปเจอกันตรงจุด quest เลยนะ ไป
Grab him, boys! His corpse will make us rich!
เฮ้ยอะไรอ่ะ คนแถวนี้ใช่ไหมนี่ครับผมถึงจุด quest แล้ว น่าจะที่นี่แหละนะ
No one's gonna recognize you when I'm done.
เฮ้ย เดี๋ยวอะไรอ่ะ มีใครตามมา มันมีเสียงคนเลย อะไรกันหรือ ช่างมันก่อนแล้วกันครับ อุ้ยอุ้ยเอาอะไรนะเอาโดน โดนเล่นเฉยเลยครับ ไอพวกโอดิสโก้เหรอ จะตายเอา
Mark your target!
โอ้ย ตายไหม แต่ผมเนี่ยจะตาย โอ้โห ไอพวกโอดิโก้ มาจากไหนไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลย เดี๋ยวนะ กินเนื้อย่างนะครับ นี่นะผมมีเนื้อย่างพกติดตัวไว้ โอ้โห กำลังจะทำ quest เลย มีมาอีกแน่เลยอ่ะ มีหลอดสีแดงอยู่
I'm gonna be glued to your corpse in a moment.
มาผมแล้วครับ ล่วง มีคนโอ้
Too damn close.
ล่วงไหมล่ะ ล่วงไหม หลบก่อนครับ หลบก่อน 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 โอ้ยนี่ ล่วงไหม ล่วงแล้ว หมดยัง โอ้โห เล่นเอาซะเหนื่อยเลย พวกโอดิสโก้ครับ เพราะว่าตอนที่ผมสังเกตอยู่ว่าผม ควบม้าผ่านทางน่านน้ำอะครับ แล้วผมก็ได้ยินเสียงโบกเวกโวยวายของของคนนะ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นพวกโอดิสโก้นะ ไม่เป็นไร ไหนก็ อันนั้นแหละ โดศพซะเลย อยู่ดีไม่ว่าดี อยากตามมาเองช่วยไม่ได้ เฮ้ย ใช้งานไม่ได้เนื่องจากทำล่าสุดคนบริเวณใกล้เคียงกับไมค์ครั้งอ๋อ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ยิงกันนะ มันก็เลย ไม่ได้โห
Okay, boy.
เสียเวลาไปเลย ไม่เป็นไรครับ งั้นเดี๋ยวไปตรงจุดอื่น โอเคครับ เรามาถึงบริเวณบ้าน ของคนที่เราจะมาทวงหนี้แล้ว ปึ๊บ อ่ะ ลงซะ อยู่ตรงไหนล่ะครับทีนี้ อยู่ไหนเอ่ย ยังไงครับ เราจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า เข้าไปดูซิในบ้าน
Knock, knock, Mister Robe.
ก็ก็ก็คุณโรบเร็ว
No przepraszam, co pan robi w moim domu?
ขอโทษที่คุณมาทำอะไรในบ้านผม
God damn it.
เวรเอ้ย ภาษาโปแลนด์ซะด้วย ฟังไม่ออกเลยทีนี้เผชิญหน้า
English?
ภาษาไทยได้ไหม
E,
Speak English?
<laughs> ภาษาอังกฤษดิ
Mi, e,
ผม
Silesia.
ผมซิลิ เซีย
Yeah, good for you.
Upper Silesia.
ซิลิเซียเหนือ
I'm here for money
ฉันมาเรื่องเงินน่ะ
that you borrow from a
ที่แกยืมไปจากคนเยอรมัน
German man. Look,
Aha, aha, German.
อ่า เยอรมันนั่นเอง
Äh, ähm, äh, mein Herr, äh,
ครับท่าน
sprechen das äh, des äh, Kaiserreiches, ja?
เราจะสนทนาด้วยภาษาจังหวัดกัน
I don't speak German neither.
ไม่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  ภาษาเยอรมันฉันพูด ไม่เป็น
I'm here for money.
ฉันมาคุยเรื่องเงิน เรื่องเงินน่ะ
Money
เข้าใจไหม
you borrowed from Leopold Strauss.
ที่แกยืมไปจากลีโอโปสตราน่ะ
Aha, äh,
อ๋ออ๋ออ๋อเออ
Leopold Strauss.
ลีโอโปสตราใช่
Uh-huh. Yeah.
ใช่แล้ว
So it's time to pay.
ถึงเวลาที่ต้องจ่ายตังค์แล้วนะไอ้หนุ่ม
Where is it?
ว่า ไง อยู่ไหน
Oh, no have nothing. It's
ก็
very bad winter.
ไม่มีอ่ะ ตอนนี้ไม่มีอ่ะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยดีเลย
We've all had a bad winter, pal.
ไง
Where is it?
เงินอยู่ไหน
Oh, no.
ไม่ไม่
Nie, nie.
ไม่ ขู่กัน หืมหืม
Now, you remember where you're keeping that silver?
ยังไงอยู่ไหน จำได้หรือยังว่าเก็บไว้ที่ไหน
Potrzebuję trochę czasu. Znajdę ci pieniądze.
พูดภาษาโปแลนด์ครับ
No, still don't understand you.
ฟังไม่ออกเว้ยฟังไม่ออก
God damn it, you have a debt to Herr Strauss.
โอ้ แกเป็นหนี้แฮร์สเล่าจ่ายมา
Pay up.
ต่อยเข้าไปอีกฮะ
Stop!
เออเอาอีก ยังไง
Stop! Już nie mam siły!
หยุดเถอะฉันจะจ่ายให้ โอ้ให้กลัวอีกเอา
Nie! Nie!
Już nie mam siły!
หมดตัวแล้ว
Ah, no, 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 no.
คืออะไร
Please, no. Uh, No have money, but,
เงินไม่มีแต่มีอัน
but
นี้
I have this.
ไหนมีอะไรเอามา
It's, it's good.
มันมันดีอ่ะมันมันดี
It's good. It's valuable.
มีค่า
It's,
มันมันมันมีค่า
it's Warszawa, yes.
อะไรล่ะ ไหนเอามาดู สิ
I have your things,
ฉันเอาของแกไป โอเค
okay?
แต่ฉันเอาอะไรไปก็ได้ใช่ไหม
I have anything in here or out there.
ทุกอย่างเลยใช่ ไหม ฮะ
Yes.
ใช่ครับ เอาจริงสงสารแหละ ผมก็ไม่อยากทำหรอกแต่ว่า อ่ะ ต้องค้นบ้านครับ ค้นตู้ซะเลย ต่างหูเงิน ยานะ
It's very valuable. Good?
ราคาสูง ดีไหม
Not good yet.
ค้นตู้อีก มีอะไรอีกไหม ไม่มีนะ ไหน มีอะไรค้นให้หมด มีอะไรไหม นาฬิกาโบราณ
Nie rób tego!
อย่าทำอย่างนี้เลย
I need, I must eat, proszę!
เก็บนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ผมต้องกินต้องใช้
Okay, that should about cover things.
ขยับสิ ส่งเงินหนี้ให้กองทุนแคมป์หรือเก็บหนี้รายอื่นต่อไป
What you got behind there?
Co?
ซ่อนอะไรข้างหลัง อีก
Przepraszam, nie, nie rozumiem.
ไหนถอยไปดิ
Move aside.
มีอะไรอยู่ข้างใน ค้นสิ
What do we have here?
แหวนแต่งงานสี
Moja obrączka, nie!
สีทอง ด้วย
Just keep quiet.
เงียบซะ แหวนแต่งงาน บุหรี่ กระเป๋าเงินเหรียญ โอ้สิบสองดอลลาร์ด้วย โอเค หมดแล้วนะ จบนะ ไปละ ลาก่อย ติดนี้ไม่ใช่ก็ต้องเคลียร์กันแล้วนะ โอเคครับ ก็กลับไปที่ เออกลับไปที่แคมป์เรา เรียกมามา เอาจริงเนี่ยผมไม่อยากทำแล้วผมสงสารนะครับ แต่เนื้อเกมมันเป็นค่อนข้างที่จะยุคเถื่อนเลยนะ
Boy.
ป่าเมืองเถื่อนก็ต้องเป็นเรื่องปกติครับ ช่วงนั้นกฎหมายมันก็ยังแบบไม่ได้เหมือนปัจจุบันนะ มันก็ยังมีความป่าเถื่อนอยู่ การฆ่าแกล้งกันก็เป็นเรื่องง่ายๆ easy easy นะครับ
Yeah.
เจอหน้าพอใจกันควักกระบอกปืนมาได้ซัดกันเลย อ่ะ เอานี้ที่ทวงมาเก็บ โอเค เอานี้มาคืนแล้ว ส่วนแบ่งก็คือสี่ สี่ดอลลาร์แล้ว สมุดรายการ ไหน มีอะไรบ้าง ดูหน้าต่อไปเพื่อดูการอัปเกรดนะครับ สามารถอัปเกรดได้ใช่ปะ Horseshoe Overlook นะ เงินสด เขี้ยวจระเข้ อาเธอร์ อ๋อ นี่คือคนรายชื่อคนที่บริจาคใช่ไหมเนี่ย อาเธอร์เยอะมากเลยอะ <laughs> แล้วผมก็บริจาคไปค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้คืออะไรอะ เกวียนยารักษา อ๋อ สามารถอัปเกรดนะครับ อันนี้คือการอัปเกรดแคมป์นะ งั้นเราเอาอะไรก่อนดีล่ะ งั้นเดี๋ยวอัปเกรดเรื่องของยารักษาก่อนเนาะ อัปเกรดแคมป์เรียบร้อยครับ อ่า ยารักษา อย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ของคนในแคมป์ พอมียารักษา ก็ดีเหมือนกัน
How did you get on, Herr Morgan?
เป็นไงบ้าง มอร์ แกน
Called in on the smallholder, Roble.
เจอในสภาพซอมซ่อเต็มที วูเบล
Didn't even speak English.
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ด้วยซ้ำ
Good, very good.
My pleasure.
ก็ดีอะนะ เยี่ยมด้วยความ
Uh, well, if it's pleasure you're after, there is one other.
ยินดี
This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mister Down.
งั้นถ้าคุณยินดี ช่วย อีกคนที่เหลือ ก็ชาวนานักเทศเป็นสหายผมที่เจอที่วาเลนไทน์คุณดอนอ่ะ
The opinionated little do-gooder?
คนดีที่ไม่มี ที่เหลียวแล
Yeah, I know the one. I certainly know the type.
ฉันจำ ได้ ผมพอจะดู ออก
Thank you, Herr Morgan.
ขอบคุณแฮร์ มอร์แกน
There's no need to thank me.
ไม่ต้องขอบคุณผม หรอก
Like you said,
อย่างที่คุณบอก
pleasure I'm after.
ยินดีที่ได้ช่วย
He's more slippery than he seems. I've tried being polite.
เขาเจ้าเล่ห์กว่าที่เห็น ผมสุภาพกับ เขาแล้ว
Don't take any nonsense.
อย่าคว้าน้ำเหลวกลับมาล่ะ
Nonsense? Me?
คว้าน้ำเหลวเห รอผมเนี่ยนะ
If he doesn't have the money, beat him.
ถ้าเขาไม่มีจ่ายอัด เขาซะ
I usually do.
โอเคงั้นเดี๋ยวจัดการ
I know.
แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลย
I know.
อะไรวะเนี่ย โห ตรวจสอบ คืออะไรอะโครงกระดูกคนนี่ อุ้ยลัทธิอะไรวะเนี่ย The second hour under half moon วันพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เบียเกอร์ มันคืออะไรวะ น่ากลัววะ Mystery Sermon ค้นหาของหน่อย มีอะไรไหม เฮ้ย ได้อะไรมา เล่าลำโจรสลัดโบราณ แถวนี้ล่ะ น่ากลัวว่ะ เฮ้ย นี่มันโครงกระดูกคน คนตาย ทั้งนั้นเลย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ เฮ้ย เสียงอะไรวะ มันเสียงหมีเลยอะ เอาละ ก็น่าจะเป็นที่นี่ ค้นหาโทมัสดอน ดอน
Where are you?
อยู่ไหนเนี่ย มีบ้านสองหลังนะครับตรงนี้
Thomas Downs!
โทมัสดอน ล็อกด้วยครับ เอาไม่ได้ ถามหาเงินหนี้จากคุณดอน อ๋อ อยู่นี่ไง
Mister Thomas Downs?
คุณโท มัสดอน
Yep, that's me.
คุณติดหนี้ผมนะ
You owe me money.
Uh, oh, no, no, I'm, I'm, I'm...
ใช่ผมเอง โอ้ ไม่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  ผม ผม อะไรล่ะ
We ain't a charity, Mister Downs.
เราไม่ได้มาบริจาคให้นะ คุณดอน เฮ้ย เขายกเคียวอย่างนั้นอ่ะ อันตรายนะเนี่ย
I'm afraid your trip here
ผมเกรงว่าคุณมาเที่ยวนี้จะสูญเปล่านะ
has been in vain.
ไม่สบายหรือเปล่า
Oh, come here, you maggot.
Please, sir.
ได้โปรดเถอะ
I'm,
ผม ผม ผมอืม
I'll...
Really?
จับต่อยหน้าซะเลย
Threaten me, would you?
Oh,
โหฉันนะฮะ
please. I have a family, sir.
ได้โปรด ผมมีครอบครัวนะครับ
Please.
ขอร้อง
I don't care about your family.
ฉันไม่สนครอบครัวแก โอ้สิ
Why'd it have to come to this, huh?
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฮะ ว่าไง
Believe me, sir,
เชื่อผมเถอะครับ
I didn't want this either.
ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้หรอก
You ain't such a do-gooder, are you?
มันจะดีได้ยังไง ถ้าแกหนีหนี้แบบนี้นะฮะ
If you're running out on debts.
หืม
I'm I'm not running anywhere.
ผมผมไม่ได้จะหนีไปไหน
I'm
ผมผมให้ความ ร่วมมือให้ความร่วมมือเหรอ
I'm do I'm doing.
ให้ความร่วมมือเหรอฮะยังไง
You are a slippery little bastard.
แกมันไอ้นี่สองแฉก ฉันรู้ทันแกหรอกนะ
I got you now.
ฮะ
Please, please
ได้โปรดได้ โปรด
show some compassion.
เห็นใจผมด้วย
Please.
ไม่ได้ต้องเตะสั่งสอนหืมยังไง
Please, please, no.
ได้โปรดได้โปรดไม่เออนี่จะไปไหนล่ะหืมหืม
You borrowed money from my business partner, Herr Strauss.
แกยืมเงินไปจากหุ้นส่วนของฉัน แฮสเรา
You owe him, you took the money.
แกติด หนี้เขา
He wants it back.
แกเอา เงินไป
What's not to understand?
เขาอยากได้คืน มันเข้าใจยากตรงไหนวะโอ้โหไอใส่หน้ากูด้วย
Where's our money?
<laughs> เงินของเราอยู่ไหน
I don't have it.
ฉันไม่มีเลย
Sell your place.
ขายบ้านแกสิ
We already owe more than it's worth.
พวกเราติดหนี้จนไม่มี อะไรจะจ่ายแล้ว
Then sell your wife
งั้นก็ขายเมียแกครอบครัวแก
or your family or something.
อะไรสัก อย่าง
We ain't your idea of charity.
พวกเราไม่ได้มาบริจาคนะ ฮะ
Is that clear?
เข้าใจไหมเนี่ย ที่พูดเนี่ย
Thomas!
โทมัส
What are you looking at?
แกจ้องหาอะไร
Thomas!
โทมัส
I said what you looking at, woman.
My husband isn't well.
ฉันบอกว่าจ้องหาอะไร สามีของฉันไม่ค่อยสบาย
If we could just have more.
Like I said, we ain't nobody's idea of charity.
ถ้าเราพอที่ จะฉันบอกแล้วไง พวกเราไม่ได้มาบริจาคเงินนะ
Get us the money.
เอาเงินมาให้เราซะ น่าจะเป็นภรรยากับลูกชายนะครับ คนนี้ อ๋อ ตัวของโทมัสดอนเขาก็ป่วยอยู่ด้วยนะ มาแหละ แล้วก็ควบกลับเลยทีนี้ คุณสตราอยู่ไหนล่ะตอนนี้ อ๋อ นั่งอยู่ที่เดิมเลย มา คุณสตราผมจัดการลูกหนี้ได้เรียบร้อยแล้ว
Ah, how did you get on?
อ่า เป็นไงบ้างได้เรื่องไหม
Good.
ก็ไม่ดีเท่า ไหร่
He's almost dead.
เขาจะตายอยู่ แล้ว
And they seem more or less destitute.
พวกเขาไม่มีจะกินกันด้วยซ้ำ
You were a fool for lending them the money.
โง่มากที่คนแบบนี้มา ยืมคุณ
Well, people who aren't desperate don't seem so interested in my propositions.
ก่อนนะ คนที่ยังไม่จน คงไม่มองหาข้อเสนอจากคนอย่างฉันหรอก
Of course.
ก็ถูกอะนะ เอาไงต่ออ่ะอ่าเรียบร้อยครับ quest เสร็จแล้วสรุปบันทึกภารกิจสำเร็จภายในสองนาทีสิบวิ อ๋อ มันมีกำหนดเวลาด้วยใช่ไหม แล้วทำไมระหว่างนั้นมาถึงไม่สามารถกดดู quest ได้ครับว่าแบบมันมี object อะไรบ้าง ผมกด เอฟ หนึ่งครั้งแล้วมันก็ไม่ได้นะครับ สวัสดีไอ้หนูแจ็ค ว่าไงลูก
So you like the new camp, Jack?
ชอบแคมป์ใหม่นี้ไหมแจ็ค
Sure. It's fine.
แน่นอนฮะ มันใช้ได้เลย
It'll do us for now.
มันใช้ได้สำหรับตอนนี้แหละโอเคตอนนี้เราก็มีแคมป์พยาบาลแล้วด้วยนะครับ
A little down.
จอห์น
Hey.
ว่าไง ใครเนี่ย อ๋อ เซดีที่เราช่วยมาได้จาก เอ่อ cutscene แรก ทำ quest มาอย่างยาวนาน โอเคครับผม สำหรับ อี พี ที่ห้านี้นะ ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เรามาต่อคราวหน้านะ ก็วันนี้ได้ไปทวงเงินให้กับคุณสตรานะครับ จากลูกหนี้หลายๆที่ แล้วก็
Morning, Mister Morgan.
สิ่งที่ผมเสียดายก็คือเสียกับหนังหมี ในตำนานไปด้วยนะ โอ้โห แบบอย่างเซ็งเลย ติดบั๊กม้านะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมตั้งแคมป์แล้ว ม้ามันไปยืนอยู่ในแคมป์อ่ะ ทีนี้มันกลายเป็นว่าม้าตกใจนะครับ พยศหนีออกไป แล้วแบบมันเป็นฉากบั๊กนะครับ ก็เรียบร้อยเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเสียค่าโง่ไปแล้วกัน ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าลง mod มาก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน เพิ่งได้ลองนะ โอเคครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เรามาเจอใหม่คราวหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ